คุณรู้หรือไม่ เปลือกถั่วทุกชนิดอย่างเช่น เปลือกถั่วลิสง ถั่วแดง ถั่วต้ม และอีกหลายๆเปลือกถั่วนะครับ มีประโยชน์กับต้นพืชมาก ถ้าเรานำไปทำแบบนี้ ต้นพืชจะได้รับธาตุอาหารไนโตรเจนบำรุงต้นพืชบำรุงรากบำรุงดินทำให้ต้นพืชสมบูรณ์แข็งแรง แต่คุณควรทำแบบนี้ก่อนครับ ถั่วทุกชนิดเมื่อเรารับประทานเม็ดของถั่วแล้วนะครับ เราจะเหลือเปลือกถั่วแบบนี้นะครับ ถั่วลิสง ถั่วแดง หรือเปลือกถั่วหลายๆชนิดนะครับ มีประโยชน์กับต้นพืชมาก แต่เราต้องมาทำแบบนี้กันก่อนนะครับ เราจะใส่ภาชนะ แต่เปลือกถั่วที่เราจะนำมาใช้นะครับ เราจะต้องนำไปล้างกันก่อนนะครับ เพราะว่าเปลือกถั่วอาจมีเกลือ และเกลืออาจจะส่งผลเสียกับต้นพืชได้นะครับ และในการทำแบบนี้ต้นพืชจะงามมากเลยครับ เมื่อเราได้เปลือกถั่วหลังจากที่เรานำไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมาขยำแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าใครไม่ขยำก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราขยำแล้ว เปลือกถั่วจะย่อยสลายง่ายนั่นเองครับ ถ้าใครกลัวเจ็บมือนะครับ เราก็นำไปตำได้นะครับ เมื่อเราขยำเปลือกถั่วจนแหลกพอประมาณแล้วนะครับ เราจะมาใช้ตัวช่วยอีก2ตัวนะครับ ในการบำรุงต้นพืชให้แข็งแรง เราจะมาใช้เปลือกไข่เลยครับ เปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูง และธาตุอาหารจำนวนมากบำรุงต้นพืชแบบได้ผลดีเช่นกันครับ เราจะมาขยำเปลือกไข่กันเลยครับ เปลือกไข่นี้นะครับ ในการใช้เราจะต้องนำไปตากแดดสัก 2-3 แดดนะครับ เปลือกไข่ถึงจะกรอบแบบนี้ครับ2อย่างแล้วนะครับ ที่เราไม่นำไปทิ้งอย่างเปลือกถั่วและเปลือกไข่นะครับ มีประโยชน์กับต้นพืชมากเลยครับ และเราจะมาใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมีประโยชน์กับต้นพืชเช่นเดียวกันครับ คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสนั่นเองครับ ซึ่งเรามีใช้ในครัวเรือนของเราทั่วไปเลยครับ ในการใช้ผงชูรสนะครับ เราจะใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงชูรสจะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงขึ้น รากหาอาหารได้ดีขึ้น และใบเขียวขั้วเหนียวนั่นเองครับ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในภาชนะเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้มือเราขยำเลยครับ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เข้ากันได้ดีครับ แล้วเรานำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ไปทำแบบนี้กับต้นพืชกันเลยครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมส่วนนี้มาแล้วนะครับ ในการบำรุงต้นพืชจากถั่วลิสง คือเปลือกถั่วลิสงนั่นเองครับ เราอย่าไปทิ้ง รวมทั้งเปลือกไข่ เปลือกไข่เราก็อย่าไปทิ้งนะครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้มีประโยชน์กับต้นพืชมาก ถ้าเรากำลังจะปลูกต้นพืชนะครับ และเรากำลังเตรียมดิน เราจะใช้ส่วนผสมตัวนี้นะครับ โรยลงไปเลยครับ เพิ่มธาตุอาหาร เพิ่มไนโตรเจน ทำให้ต้นพืชเราแข็งแรงขึ้นนะครับ ก่อนการปลูกเราผสมรวมกับดินเลยครับ เมื่อเราผสมรวมกับดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำไปปลูกต้นพืชได้เลยครับ การบำรุงต้นพืชด้วยเปลือกถั่ว แทนที่เราจะนำไปทิ้งนะครับ เปลือกถั่วแบบนี้ทำให้ต้นพืชงามดีครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ใช้ได้หมดเลยครับ ในการใช้เปลือกถั่วและส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เราใช้ได้กับต้นพืชและใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชเลยครับ ไม้ที่ลงกระถางนะครับ เราก็ใช้ได้ ต้นไม้ที่เราปลูกลงดินก็ใช้ได้เหมือนกันครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำ หรือถ้าเรามีเปลือกถั่วจำนวนมาก เรานำมาบำรุงต้นพืชได้เลยครับ ต้นพืชที่ปลูกลงดินยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าส่วนผสมทั้งหมดจะได้ละลายลงดินได้ง่ายขึ้นครับ ใส่ลงไปที่โคนต้นพืชเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สิ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้ว อย่างเปลือกถั่วลิสง และเปลือกไข่นะครับ นำมาบำรุงต้นพืชได้ดีเลยครับ